เพื่อนหมูโดนรถชน เพื่อนหมาคอยปกป้อง ในคืนอากาศดีดีคืนหนึ่ง น้องหมูตัวเนี้ยได้ออกไปวิ่งเล่นกินลมชมวิวกลางถนนอย่างสบายใจ จนกระทั่งจู่ๆมันก็ถูกรถที่แล่นมาชนเข้าอย่างจัง ห้องเพื่อนรักสองตัวก็เลยรีบวิ่งไปช่วยในทันที เรื่องราวมีอยู่ว่าเจ้าหมูสีดำเพศเมียวัยห้าขวบตัวเนี้ยถูกกักบริเวณเพราะว่าเป็นสัตว์ เพื่อนสุนัขทั้งสองได้ช่วยกัดเชือกที่มัดเจ้าอู๊ดไว้จนขาดสะบั้น เปิดโอกาสให้แก๊งสามสหายออกไปซ่านอกบ้านได้สมใจ น่าเสียดายที่พวกมันออกไปได้เพียงแค่ สิบห้า เมตรจากบ้าน เจ้าหยวนหยวนก็ถูกรถชน เจ้าหมูตัวเนี้ยเดินกระเพลกกระเพลกกลับบ้านก่อนจะล้มลงที่หน้าบ้าน โดยมีเพื่อนหมาคอยเฝ้าอย่างเป็นห่วง อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับเรียกร้องให้คุณเจ้าของจ่ายเงินค่าชดเชยสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถ ดูท่าจะโดนกักบริเวณกันทั้งแก๊งแน่ๆเลย ว่าไหม